วันนี้คุณปิ่นมีความสุขไหม เรามีความสุขมากเลยนะ
<laughs> มีสิคะ แค่มีอนินชีวิตในวังของหญิงก็ไม่เหงาเลย
หากสักวัน ถ้าเราไม่อยู่เล่นด้วย คุณปิ่นจะเหงาไหม
ถ้าไม่มีอนิน ก็ไม่มีใครดื้อซนใส่หญิงนะสิคะ
เราถามว่าเหงาไหม
ไม่รู้สิคะ ยังไม่เกิดขึ้นซะหน่อย
แต่สำหรับเรา ถ้าไม่ได้เจอคุณปิ่น เราคงเหงาน่าดู
อนินเป็นอะไรหรือเปล่าคะ ถามแปลกนัก
ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่ทุ่มสิบห้า ทางช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม